ของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้รักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจจากนานเท่านานให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
เมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
เหมือนนะ
แห่งนี้มีแต่ ความรัก
เฮ้ย
เหมือนแมลงวันเลยนะ
เป็นเป็นพี่ติ๊กชิโร่
ชอบสัมภาษณ์เมื่อกี้ขออีกที
อะไรนะ เอาจริง จะตายเหรอ
เอาจริงนี่คือลุงสัมภาษณ์
นักล็อกเหรอนักล็อกเหรอ
นักล่าฟัน นักล่าฟัน
ขอเชิญคุณนิพา
นักล่าฟัน
พี่นกก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่มาจากเบเกอรี่นะฮะ พี่นกก็
ออฟตั้งใจด้วยนะครับออฟตั้งใจด้วยนะครับ
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่โปรดฟังดูให้ ดี และเมื่อไรที่พบใคร เศร้า ใจ อยู่ ฝากเพลงนี้ ให้เขาฟัง
มือมือมือ
สักที
ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังมือ ตัวแทนจากใจของเรา
ที่จะบอกเขา
ซิปตก อีกแล้ว เพลงพาใจ
มือกุมซิปไว้
ไปพบ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
ส่ง กัน ได้แค่เริ่มกับใครสักคน
เป็น ร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคน ไหน
ขึ้นไปเนี่ย
คงต้องถึงสักที
อย่างนี้หล่อกว่าขอโทษ
Happy birthday Happy birthday มาเลย Happy birthday to you
คือเป็น จากแฟนคลับนิวตี้ครับ
ใช่ครูครู ยกมาเอาหน้าเฉยๆไม่ไม่ได้ลงทุนเลยเลย ยกมาแล้วเหมือนกับเป็นพวกเราเลยนะ แฟนคลับและครอบครัวของหนูครับ
หนูวาดเองด้วย
โอเค
โอ้ยมีบ้านเลย ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะก็ไม่คิดว่าจะมาทำให้
มันล่วงหน้าจริงๆแล้วอยากจะมาให้ตรงวันแต่นี่แบบว่าอยากให้อยู่ในรายการด้วยครับ ที่หนูพูดก็มีเหตุผล
อย่ากำหัวไม่
คือเฮ้ย
อย่ากำหัวไม้ลูก
เฮ้ยเรา เมื่อย
อ๋อลืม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 
ขอบคุณขอบคุณแฟนเพลงสำหรับนักร้องสาวเสียงใส
ใหญ่
พอแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่บรรยาบรรยาย
สิบเก้าแล้วเหรอเนี่ยใช่นี่สิบแล้วอีกไม่กี่วัน
สิบเก้าแล้ว
ขอบคุณล่วงหน้า
สิบเก้าดาริ่ง ขอให้มีความสุขครับลูก อุ้ยตบตบมีตบมีตบมีตบ
เหมือนนิวว่าเลย
เรา
เขาจะพัฒนาการว่าต่อไป
เรายกไปตรง ห้องนู้นแล้วก็จั่วกันไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ครูจะได้
นี่นี่นิวตี้ทำเค้กเอง
ครูจะได้ไปประชุม
เหมือนให้เขาส่งมาให้ฮะ
ไฟสีชมพู ขา เราไปจั่วเลยก็ได้ค่ะ
เขามีไฟอ่ะ
ซอยอยากกินไหมหรือจะประชุมกันก่อน
ประชุมก่อน
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้าเหรอจะบ้าเหรอ
มามีสวัสดี
จริงไหม
มา
บ้า
สวัสดีค่ะ สนุกสนานกันใหญ่
ไม่ใช่แต่เนี่ยเป็น
ไม่ใช่
เนี่ยเป็น
เมื่อกี้บอกว่าเป็นแฟน
อะไรจะบ้า
ของหนู
จะบ้าเลย
ฉัน
หยุดฉันเลือก
ของฉันคือ
ได้ยินร้องต้นเอาเอาแบบบีบชัดๆนะลูกนะครับ ตอนต้นอ่ะบีบมันยังอยู่หลอนอยู่ปะนิดหน่อยตอนต้นอ่ะแค่นั้นเองมันโอเคหมดแล้วนะ พอตอนท้ายนิดนึงเปลี่ยนโน้ตนิดหน่อยพอ คนคนลุก
เขาไปฟัง
แม่น้องทีสวัสดีค่ะ
คืออาทิตย์ที่แล้วอ่ะผมสอนเด็ก
อิดอิดรู้สึกว่าอิดไม่ใช่ผู้ชายชั่วครับ สารเลว อุ้ย
ครูทำอะไรอ่ะ
เด็กอนุบาล แต่อย่ายิงฟันนะ
เฮ้ยผิดด้าน
น้องฟันเยอะ
แซวอะไรนุ่มเน็กแซวอะไรนุ่มเน็กอะไรเฟียวหน้าอะไร
พูดเรื่องอะไร
อะไรบอกอะไร
เอฟหก
อ๋อจีเฟียวหน้า
ขอให้พ่อค้าแม่ค้า กระจายตัวกันออกไป กองอำนวยการตลาดสด af6 ห้าบาทเลยพี่ห้าบาทห้าบาท
ผักสดสดหมูสดสด
ไม่เปิดวะ
อันนั้นไม่เปิดค่ะ
หมายว่ากล้องเขาจะตัดเราภาพเราไหม ผมว่าเขาไม่ตัดหรอกภาพเขาอยู่ที่เด็กๆ มันมา เฮ้ยมากันทำไม เอางี้เอางี้ เอางี้ งั้นงั้นงั้นไปคุยห้องห้องไว้เลย เออไปประชุมไปประชุมห้องไว้เลยปะไป ไปประชุมห้องไว้เลยประชุมแบบ เผามันไปเลย วุ่นวายมาก ไอ้